เรื่องที่สองคือเรื่องปุ๋ย เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับความจริงอีกเรื่องหนึ่งเช่นเดียวกันว่าปุ๋ยแพง ขึ้นจริงครับ สิ่งนี้เป็นเรื่องที่กระทบเกษตรกร ทั่วประเทศซึ่งผมเห็นใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เข้าใจ แต่ถ้าจะถามว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมารัฐบาลเอาใจใส่เรื่องนี้หรือไม่กระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์ทำอะไรไปมั่งเราทำหลายเรื่องท่านนายกก็กำชับในที่ประชุมตลอดว่าเรื่องนี้ขอให้จับมือกันช่วยแก้ปัญหานะครับแต่ว่ามันก็เกี่ยวหลายกระทรวงแต่ทั้งหมดเราก็สามารถทำได้ สำเร็จในระดับหนึ่งแม้จะไม่ทั้งหมด ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า ปุ๋ย เราต้องแก้ปัญหาสองข้อไม่ใช่ข้อเดียว สองข้อที่ว่าก็คือหนึ่งต้องแก้ปัญหาเรื่องราคาไม่ให้กลายเป็นการค้ากำไรเกินควรกับสองแก้เรื่องปริมาณ ไม่ให้ปุ๋ยขาดแคลน เพราะถ้าทั้งสองข้อมาประดังกันซ้ำกันในเวลาเดียวกันเนี่ย ผมว่าดูไม่จืดแล้วครับ แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือยังกำกับปริมาณให้เพียงพอต่อการ ใช้ของเกษตรกรในประเทศอยู่ และโดยเหตุที่ปุ๋ย เราต้องนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับตลาดโลก และเพราะปุ๋ยผลิตจากน้ำมัน เพราะฉะนั้นเมื่อน้ำมันราคาขึ้นสูงไปทั้งโลกปุ๋ยก็ราคาแพงขึ้นทั้งโลกเช่นเดียวกัน เมื่อเรานำเข้า ค่าขนส่งปุ๋ยจากประเทศผู้ผลิตถึงประเทศเราก็แพงขึ้นไปเช่นเดียวกัน เป็นภาวะที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับและถ้าเราไปเปรียบเทียบราคาปุ๋ย กับหลายประเทศในโลก เราจะพบว่าราคาปุ๋ย บ้านเรา ก็ยังอยู่ในราคาที่ ต่ำกว่า หลายประเทศในโลก ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับวันที่สิบเอ็ด พฤษภาคมหกห้า เมื่อเดือนที่แล้วไม่กี่วันมาเนี่ยครับ ธนาคารโลกคือ World Bank ได้มีการทำตารางเปรียบเทียบราคาปุ๋ยของโลก แล้วก็มีไทยอยู่ในนั้นด้วย ปรากฏว่า เปรียบเทียบก่อนเกิดสงครามรัสเซียยูเครนก่อนที่น้ำมันมันจะพุ่งกระฉูดเนี่ยครับกับปัจจุบันณสถานการณ์เดือนพฤษภา พบว่า ราคาปุ๋ยเฉลี่ยของโลกเนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาปุ๋ยของไทยเพิ่มขึ้น ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าอัตราเพิ่มเฉลี่ยของโลก แล้วก็ตัวเลขที่สองที่ขออนุญาตกราบเรียนก็คือว่าเมื่อเอาตัวเลขเดือนเมษายน หกห้า เปรียบเทียบกับเดือนเมษายนปีหกสี่ ราคาปุ๋ยโลกเฉลี่ยเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ประเทศไทยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือข้อเท็จจริงประการหนึ่งที่ขออนุญาตนำกราบเรียนให้ท่านประธานได้เห็นภาพนะครับแล้วก็ให้เกษตรกรได้ได้รับทราบไปพร้อมกันในเวลาเดียวกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ได้แปลว่าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยรัฐบาลจะไม่ทำอะไร ในช่วงที่ผ่านมาสิ่งที่เราทำก็คือหนึ่ง กระทรวงพาณิชย์ร่วมกับกระทรวงเกษตรและผู้นำเข้าปุ๋ยจับมือกันจัดปุ๋ยราคาถูก สี่จุดห้า ล้านกระสอบ ตอนนี้ขายจบไปแล้วโครงการนี้ถูกกว่าราคาตลาด ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกระสอบ อันที่สองที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าเราพยายามกำกับราคาปุ๋ยไว้ไม่ให้ปรับขึ้น แล้วก็เป็นที่มาที่ทำให้ขณะที่ต้นทุนโลกมันสูงขึ้นผู้นำเข้าก็ทำท่าว่าจะหยุดนำเข้า ผมก็ไปดูตัวเลขน่าตกใจครับ เพราะเราพยายามกดราคามันลงมาไม่เป็นไปตามต้นทุนเดือนมกราหกห้า ปรากฏว่าการนำเข้าปุ๋ย ติดลบ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆจากเคยนำเข้าร้อยหนึ่ง หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดือนกุมภาติดลบอีกครับนำเข้าเหลือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าปล่อยให้สถานการณ์นี้เกิดขึ้นต่อไป นอกจากต้องแก้ปัญหาเรื่องราคาต้องมาแก้ปัญหาเรื่องปุ๋ยขาดอีก แล้วมันจะซ้ำซ้อนฤดูการผลิตใหม่ของเกษตรกรก็กำลังจะออกมา แล้วจะทำอย่างไรครับ เพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องสร้างสมดุลทั้งเรื่องราคาแล้วก็ปริมาณ ให้ปุ๋ยยังสามารถนำเข้ามาได้ แต่ถ้าจะนำเข้ามาได้เราก็ต้องผ่อนปลนเรื่องราคา ให้ผู้นำเข้าสามารถยืนทำธุรกิจได้เพราะถ้าเข้ามาและขาดทุนกำหนดเพดานห้ามปรับห้ามอะไรทั้งสิ้นเขาก็หยุดนำเข้าและตัวเลขมันก็ฟ้องแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นที่มาที่ต้องปรับกระบวนการใหม่ว่าให้พิจารณาว่าจะอนุญาตให้ขายราคาไหนให้ดูจากต้นทุน โดยมีสี่ตัวประกอบการพิจารณาตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ทำโครงสร้างปุ๋ยราคาใหม่จบแล้วครับเราทำมาครั้งล่าสุดเมื่อปีห้าสี่ สิบเอ็ดปีมาแล้ว แต่นี่มาทำใหม่ปีนี้ เพื่อให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงโดยหนึ่งเอาต้นทุนนำเข้าเป็นตัวตั้งดูจากใบอินวอยซ์จริงๆที่นำเข้านะครับถ้าหากว่าทำใบอินวอยซ์ปลอมก็ เหมือนกับ ให้ข้อมูลเท็จกับทางราชการมีโทษจำคุกโทษอาญาครับ สองดูว่าต้นทุนการผสมการแบ่งบรรจุการทำแพ็กเกจจิ้งหีบห่อทั้งหลาย คือเท่าไหร่ แล้วก็สาม ระบบบริหารจัดการแรงงานค่าน้ำค่าไฟค่าการตลาดเท่าไหร่ แล้วก็สุดท้ายบวกกำไร แต่กำไรที่ให้บวกตามโครงสร้างใหม่น้อยกว่าโครงสร้างเดิมครับ โครงสร้างปีห้าสี่ให้กำไร สองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ แต่โครงสร้างใหม่ให้กำไรไม่เกิน หนึ่งจุดหก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือโครงสร้างที่ได้ดำเนินการใหม่และจะใช้โครงสร้างนี้ในการกำหนดกำกับราคาปุ๋ย ในประเทศต่อไปตอนนี้เริ่มนำมาใช้แล้วแล้วก็มีผลให้การนำเข้าปุ๋ยในประเทศเพิ่มขึ้นแล้วครับ เดือนมีนาเพิ่มไป ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดือนเมษาเพิ่ม ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าที่เรากลัวปุ๋ยจะขาดก็ผ่อนลงแล้ว เหลือแต่เรื่องราคาที่อย่าให้กลายเป็นการค้ากำไรเกินควรและอย่าให้เป็นการขายเกินราคาที่อนุญาต ไม่เช่นนั้นต้องดำเนินคดี แล้วก็ผมสั่งการแล้วครับ ว่าจะต้องมีการดำเนินการติดตามเรื่องนี้โดยเคร่งครัดพบการค้ากำไรเกินควรขายเกินราคากำกับ จะต้องดำเนินคดีโทษถ้าค้ากำไรเกินควรจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้ก็คือ สิ่งที่ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธาน และสำหรับอนาคต เราก็ทำล้ำไปไกลกว่านั้น จากการที่ท่านนายกได้ไปเปิดประเทศความสัมพันธ์ไทยกับซาอุกระทรวงพาณิชย์ตามทันทีครับ ขณะนี้ผมสั่งการให้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์โดยทูตพาณิชย์ไทยที่เจดด้า ได้เจรจากับผู้ส่งออกปุ๋ย รายสำคัญของซาอุดิอาระเบียขอซื้อปุ๋ยในราคาพิเศษ ปรากฏว่าขณะนี้ ผู้นำผู้ส่งออกปุ๋ย บริษัทยักษ์ใหญ่ลำดับหนึ่งคือบริษัทซาบิก กับสองลำดับสามคือบริษัทมาเดน ยินดีที่จะเจรจากับฝ่ายไทย ซึ่ง กระทรวงพาณิชย์ได้เตรียมผู้นำเข้าที่จะไปหารือกับผู้ส่งออกปุ๋ยของซาอุดิอาระเบียโดย จะเจรจาปุ๋ยสามประเภทคือหนึ่งยูเรียสองแอมโมเนียฟอสเฟตสาม เอ็ม เอ พี หรือที่เรียกว่าฟอสเฟต รวมแล้วทั้งหมด ในปริมาณ แปดแสน ตัน โดยปริมาณเป้าหมายที่เตรียมไว้แล้วก็จะจัดให้มีการพบปะกันระหว่างผู้ส่งออกปุ๋ยซาอุกับผู้นำเข้าไทยสัปดาห์หน้า อาจจะต้องเป็นระบบออนไลน์หรือระบบใดก็สุดแล้วแต่ที่กระทรวงพาณิชย์จัดให้อันนี้ก็คือสิ่งที่กราบเรียนว่ารัฐบาลก็ใช้ความพยายาม ในการที่จะหาซื้อปุ๋ยป้องกันการขาดแคลนและราคาต่ำที่สุดเพื่อให้เกษตรกรรับภาระน้อยที่สุด นอกจากนั้นก็ยังมีแผนงานในการที่จะเจรจาซื้อปุ๋ยราคาพิเศษกับประเทศอื่นๆไม่เว้นแม้แต่กับประเทศที่ ที่ผมได้มีโอกาสเจรจากับรัฐมนตรีของเขาในช่วงประชุมเอเปกเมื่อไม่กี่วันมานี้เช่นรัสเซียหรือประเทศอื่นใดก็ตามที่ถ้าเราคิดว่าเราได้ราคาดีที่สุดเราก็จะทำต่อไปอันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนต่อท่านประธานให้ได้เห็นภาพในเรื่องปุ๋ยนะครับ